นี
คนที่มาตีกัน่ในงานคอนเสิร์ตของคนอื่นพร้อมเรียกร้องอยากให้น้าแอ๊ดจัดหนักคนที่ตีกันโดยการเรียกร้องค่าเสียหายไปเลยจะได้หลาบจำ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันที่ยี่สิบนะทุกคน วันนี้ก็จัดหนักจัดหนักจัดเต็ม
เพราะงานแต่ละงานกว่าจะจัดงานได้ต้องใช้เงินลงทุนไปเป็นจำนวนมาก
<laughs> จัดหนักจัดเต็มหมายถึงว่าใช้ใช้จัดแม่นะ
ซึ่งการที่คนตีกันในงานคอนเสิร์ตสร้างความเสียหายให้ผู้จัดงาน
เออ ตีสี่กว่าๆก็
และบางงานก็ต้องหยุดเล่นเลยทันที
ตื่นหิวแหม่มก็ลุก เอาอาหารเปียกให้
ซึ่งหลังจากนี้ใครคิดจะตีกันในงานคอนเสิร์ตของแอ๊ดคาราบาวหรือศิลปินคนอื่นๆ
ใช่ไหมคะทุกคน ทีนี้ก็พอประมาณ ตีห้ากว่า
ให้ระวังตัวดีๆนะคะเพราะว่าน้าแอ๊ดและศิลปินอีกมากมายเขาไม่ยอมให้คุณมาทำลายงานคอนเสิร์ตและความสุขของแฟนคลับ
เอาแล้วร้อง เดินวน อยู่รอบห้อง ก็รู้รู้อยู่ว่าห้องเราก็แบบ
ที่ตั้งใจจะมาชมคอนเสิร์ตของศิลปินที่เขารักอีกต่อไปแล้วค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งตารางวาน่ะทุกคน เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวคืออยากออกไประเบียง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower
ไอเราก็อยากแบบ
อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง
ว้าวุ่นเลยคืออยากนอนตื่นสายๆเนาะทุกคน ดูหน้าดูหน้า
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ
ดูหน้าดูหน้าแมว ดื้อของแม่แหม่มก่อน
X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ
หืม แม่แหม่มก็หารีโมทรื้อห้องเลย นะ เอาที่นอนไปวางบนนู้นเลยรื้อห้องหารีโมทอยู่ในกระเป๋า <laughs> อยู่ในกระเป๋าเจ้าของนี่แหละ ใช่ไหมลูก ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านเนาะทุกคนแหม่มก็เลยแบบ
สวัสดีครับ
จับน้องตัดเล็บอืม
สวัสดีค่ะ
ดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะ คุณปิงอรุณสวัสดิ์นะคะทักทายคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
นะสวัสดีนะคะคุณชัยชัย ชัยชัยบอกสวัสดีนะคะแม่แม่
ได้เวลาของเนชั่นทันข่าวเช้าแล้วนะคะ
<laughs> เรียนแบบ
พบกันวันนี้เช้าวันพุธกลางสัปดาห์ยี่สิบธันวาคม
อันนี้ก็ดูข่าวนะทุกคน คือแหม่มหารีโมทหมดหมดห้องเลยอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณผู้ชมอยู่กับคุณปิงกิตติดิษฐ์ธนกิจสุวรรณ
หรือบนที่นอนก็เลยอันนั้นอะ
และพลอยปิยวันปราณีทองค่ะ
เอาที่นอนไปกองไว้อยู่บนนู่นแล้วก็เนี่ยค่ะ
ทุกข่าวเช้าทุกวันนะครับทักทายคุณผู้ชมครับที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ทั้งทางหน้าจอเนชั่นทีวีรวมไปถึงพูดคุยกันได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ
สุดท้ายเจอตรงไหนรู้ปะ <laughs> อยู่ในกระเป๋า อันนี้ก็ขโมยตัดเล็บแล้วนะทุกคน ข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะคุยกันเข้ามาทุกประเด็นข่าวที่คุณผู้ชมทีวี
แต่ก็ต้องปล้ำ
ยี่สิบสองไลฟ์ก็มีไลฟ์สดๆไปพร้อมกับที่สดในหน้าจอทีวีเลยนะคะ
กันนิดนึง ปล้ำกันนิดนึงสวัสดีครับทุกคนใช้ใช้อยู่นี่บอกดิ
ส่วนอีกหนึ่งช่องทางติดตามได้ด้วยเหมือนกันใน TikTok ค่ะคุณผู้ชมเสิร์ชชื่อรายการเป็นภาษาไทยขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ
ฮีดูหน้าเธอดูหน้าเผิน น้องอยู่นี่แม่ก็อยู่ข้างๆนี่แหละ
ในแต่ละวันเราจะมีคลิปข่าวอัปเดตให้คุณผู้ชมไม่ตกเทรนข่าวอย่างแน่นอน
แม่ไม่หายไปไหนคือวันนี้วันหยุดไง
ฝากติดตามกันทุกช่องทางด้วยนะคะ
แม่ให้เวลากับหนูทั้งวัน
นี้มีข่าวใหญ่ข่าวร้อนเต็มอิ่มสองชั่วโมงนะครับช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้
อืม แล้ววันนี้อ่ะเมื่อคืนอ่ะแหม่มก็ฝันนะทุกคนฝันว่าน้ำจากห้องข้างบน
ก็จะมีหลายมาตรการออกมาในลักษณะเหมือนกับเป็นของขวัญปีใหม่
รั่วลงมาห้องข้างล่าง
ให้กับประชาชน
แล้วในความฝันมันยาวนานมาก
ลดค่าครองชีพที่เน้นกันมากๆเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดีเซล
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ใช่
แล้วก็ค่าไฟ
ถูกต้อง
ความฝันมันยาวนานมาก
น้ำมันดีเซลจะยังไงเอ่ย
อ่ะอ่ะ
จะตรึงราคาไว้ต่อหรือเปล่าส่วนค่าไฟนี่จะสูงอย่างที่หลายคนกังวลหรือเปล่า
ลงก่อนเดี๋ยวแม่แม่ลดลดเสียง
ปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์
เราก็ต้องฟังเหตุการณ์เนาะทุกคน ก็ในความฝันนะแหม่มก็ฝันว่าน้ำจากห้องข้างบน รั่วลงมาข้างล่างเนาะ รั่วลงมาข้างล่าง แล้วก็ ของเรานี่คือเสียหายน้ำเยอะมากในในห้องนะทุกคน ก็พยายาม เสียงพัดลมก็ได้ ก็พยายามแบบเสิร์ชหาข้อมูลว่า เอ้ย ฝันว่าน้ำรั่วจากข้างบนลงมาห้องเราอ่ะ มันคืออะไร มันมีสิ่งดีๆไหม ข้อมูลในที่นี้คือทำนายฝันทุกคน ก็รู้สึกแบบว่ามันก็ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ แต่ว่าบ้านเลขที่ของแหม่มก็คือ เก้าสิบห้าทับหกสิบสาม นะทุกคน เก้าสิบห้าทับหกสิบสาม นะคะ เพื่อนๆใน ใน ใน ในช่องนี้ที่เข้ามาติดตามก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่าการเสี่ยงดวงอ่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่แหม่มก็คือ ก็อยากมีโชคนะทุกคน หาที่หาตั้งกล้องก่อน คนเราก็อยากมีโชคมีลาภเนาะ ไม่มีใครแบบ ไม่อยากถูกหวยด้วยเบอร์หรอกทุกคน คือมัน มัน มันดูหลายๆอย่าง ดูหลายๆสื่อ คือบาง บางคนคือเขาก็ถูกกันแบบ แต่เราอ่ะ คือเราอ่ะ แบบได้ยินเสียงเหมือนเสียงแมว แต่ไม่ใช่ของเรานะ ของเราไม่ได้ร้อง เออ เราก็อยากถูกหวยด้วยเบอร์ พูดถึงเรื่องแมวแล้ว ใน ในพื้นที่ของคอนโดคือ ของเราอ่ะ เขาก็ไม่ให้ ให้เลี้ยงอ่ะนะ แต่เราก็เหมือนแบบ เออ เราพูดตรงๆ แล้วก็เหมือนแอบใต้โต๊ะนั่นแหละ เราก็รู้สึกว่า เรามีความผูกพันน่ะ คือในหัวสมองแหม่มนะ คือ คืออยากมีโชคมีลาภ คืออยาก อยากไปซื้อบ้าน อยากมีบ้านที่เป็นหลังที่อยู่ในกรุงเทพนะ เอาพูดถึงในกรุงเทพก่อน เพราะว่าถ้ากรณีใน ในกรณีว่าเราอ่ะมีบ้านเนาะ มีบ้านปัจจัยที่ตามมาก็คือ สิ่งที่ตามมาก็คือ น้องแมวมีพื้นที่ในการวิ่งบริเวณได้เยอะ เพราะว่าเขาก็จะซุกซนประมาณนี้ทุกคน เขาก็จะวุ่นวุ่นอยู่กับแหม่มอยู่แถวๆนี้แหละ อืมเขาก็จะมีเนื้อที่ในการวิ่งเล่นเนาะ เขาก็จะมีเนื้อที่ในการวิ่งเล่น แล้วก็เราก็จะแบบอาจจะหาเพื่อนมาให้เขาด้วยประมาณนั้นนะคะ หาแมวตัวอื่นมาเป็นเพื่อนเขา แต่ว่ามันก็จะมีโมเมนต์ว่าไช้ไช้เป็น เป็นคนที่แบบเป็นแมวที่ติด ติดเจ้าของ แล้วเจ้าของก็ติดเขาด้วยทุกคน เราก็ติดเขามาก อืม ทั้ง ทั้งแหม่ม ทั้ง ทั้งเฟนนี่คือติดน้องมาก เออ จะบอกก็คือติด ติดเขามาก แล้วเราก็แบบ นะ เราก็พูดเสมอว่า เออ ถ้าแหม่ม ถ้าแหม่มมีบ้านนะ เออ มีบ้านหมายถึงอยู่ในกรุงเทพ เอาพูดถึงกรุงเทพไปก่อน
สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.พูดเลยนะคะ
เราจะหาเพื่อนมาให้เขาประมาณนั้นทุกคนเพราะว่าเราก็เป็นคนเป็นทาสแมวคนหนึ่งที่แบบ
แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีแหละ ท่านนายกบอกเลยว่า
เวลาเราดูคลิปหรือดูอะไรที่เกี่ยวกับแมวเกี่ยวกับน้องหมาอย่างเงี้ย มันก็จะรู้ซึ้งว่าคนที่เขารักจริง มันก็รักจริงนะทุกคน เออ มันรักจริงๆ อยู่ข้างหลังเลยทุกคน มันรักจริงๆนะ ไม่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 สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ว่ามันรักขนาดไหน คือแหม่มก็รักของแหม่มอะนะ อย่างที่แหม่มบอกว่าเมื่อก่อนแหม่มก็ไม่มีโมเมนต์ว่าแหม่ม จะเลี้ยงดูขนาดนี้ เออ แต่พอเราแบบได้ดูเขาได้เลี้ยงเขา ความผูกพันและก็สิ่งต่างๆ มันก็ตามมานะทุกคน มันรักมาก นะ มันรักมากแล้วก็ ห่วงมาก ห่วงมาก ไม่ว่าแหม่มจะไปต่างจังหวัดไปตรงไหนที่แบบ เราต้องใช้การเดินทางที่เป็นรถอะไรเงี้ย น้องก็จะได้ไปตลอด เขาก็จะวุ่นๆอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน เออ ให้เขาเดินไปก่อน แต่ว่าแหม่มปิดกระจกอยู่ข้างหลังแล้ว เออ น้องก็จะมีโมเมนต์แบบเดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมา ยิ่ง มีเรื่องเล่าว่าพ่อกับแม่เลิกงานอย่างเงี้ย กำลังนั่งกินข้าวอยู่หน้าหน้าทีวีประมาณเนี้ย น้องก็จะวิ่งละ คือมันมันแสดงปฏิกิริยาว่าเฮ้ยฉันดีใจมากอะไรประมาณนั้นทุกคนดีใจมากที่แบบ พ่อกับแม่อยู่ เพราะว่ากลางวันน่ะเวลาเราไปทำงานน่ะเราทั้งคู่ก็ต้องไปทำงานใช่ไหมเราก็ต้องปล่อยให้น้องอยู่ลำพังอยู่ในห้องอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ <coughs> หาอาหารเปียกอาหารเม็ดใส่กระบะให้น้องเรียบร้อย นะเราไม่เคยทอดทิ้งเขาเราไม่เคยให้เขาอด อืม ปณิธานของแหม่มอะที่อยู่ในใจคือแหม่มอดได้แต่แมวแหม่มอดไม่ได้นะทุกคน อืม นะมันมีโมเมนต์ขนาดนั้นจริงๆแล้วก็ แหม่มไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาไม่ได้รักหรืออะไรเขาจะรู้สึกยังไงแต่ความรู้สึก ในจิตใจของตัวแหม่มเองก็คือรักน้องมากเออรักน้องมากแล้วก็ บางทีมีความเครียดอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย พูดกับใครไม่ได้ก็พูดกับแมว เออพูดกับแมวแมวไม่สามารถที่จะใช้คำพูดโต้ตอบเราได้ <laughs> ทุกคนบางทีก็แม่ใช้แม่เหนื่อยจังเลยแม่รู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้คือมัน มันเซนซิทีฟกับทุกอย่างเนาะแล้วก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ของแหม่มลลิสา นะคะเป็นชื่อของตัวแหม่มเองนะทุกคนเป็นชื่อของตัวแหม่มเองแหม่มก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพก็เป็นมาทั้งชีวิตใจรักในหน้าที่การงานมาทั้งชีวิตก็ อยากมีโมเมนต์ที่แบบมีช่องของตัวเองคือเราจะเป็นคนเสพติด อ่าช่อง YouTube เออเสพติดช่อง YouTube เรียกว่าเสพติดก็ได้นะคะเราก็จะเข้าไปดูคนนั้นคนนู้นคนนี้อ่ะมีโมเมนต์ที่แบบ ชอบมาก ชอบมากแล้วก็คือเฮ้ยฉันอยากมีช่องของฉันทำไมเขาสามารถทำรายได้จากช่อง YouTube แบบนั่นนู่นนี่มี เอฟ ซี นั่นนู่นนี่ นะเราก็อยากมีโมเมนต์อย่างนั้นนะคะฝากช่องแหม่มลลิสาในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดก็อาจจะมีคลิปหลายๆคลิปออกมานะ โอเคนะคะทุกคน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ